เอาละครับได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับกับผลงานเหยื่อฝุ่นนักล่านะครับผม มาดูงานมาดูปลากันนะครับ ทีมงานเหยื่อฝุ่นนักล่าครับผม นี่นะครับ ปลานิลนะครับปลานิล น้องนินไซโบโบก็มา นี่นะครับทีมงานฝุ่นนักล่าครับ จะยกขึ้นหรือเปล่า
ยกไม่ได้วะ
สถิต สอง
สลิงก็ขาด
นู่นนู่น นู่นมันต้องลากไปนู่นลากไปนู่นแล้วก็ค่อยเอาขึ้น นี่นะครับถึงก็ยกไม่ได้เลยนะครับ ไม่ใช่อะไรกระชังเปื่อยครับ ผลงานครึ่งวันนะครับ ไม่เต็มไม่ถึงครึ่งวันดี นี่ครับไซโบโบก็มานะครับ นี่ครับผลงาน เหยื่อฝุ่นนักล่าครับผม
เหยื่อฝุ่นครับหมายใหม่ครับหมายใหม่
โอเคครับผมเดี๋ยวขอตัวกลับไปทำปลาก่อนครับ